ดาวทันดาว ทันชุบไปทันทันแล้ว เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรทัน
อือ เราก็มีผิดพลาดก็ได้ไง
คิวคูลดาวน์อยู่
ทำอะไรอยู่วะ
แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะเอ้ยทำไงอ่ะเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
เล่นไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ย
คุณจะทำอะไร
น่าเบื่อว่ะ ไปอ่าอย่าฟังคบตันไป ไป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 ขาตัว
ไปตรงนั้น
ไม่ใช่ละ ไปคาตูเนี่ย
ผมบอกคุณไปไหน
ไปค่ะ
คาโจ
เอ้ยก็จะไปอยู่นี่ไง
โอ้
ไม่รู้
ตีวงทะกว้างเลยรถอ่ะ ก็มีปัญหากันเรื่อยๆแหละวันเนี้ย เอ้า ขับดีๆดิ
เออ ก็มันซิ่งเกิน
จอยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่โตขึ้นมาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
มาดิ คุณไม่เอา ผมไม่มีเลือด อะไรอ่ะ
อะไรเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
คุณอะไรทำไมผมไม่
บอกว่าให้ดักหน้าประตูบอกว่าพี่โตขึ้นมาแล้ว
ผมขึ้นมาเกาะผมหายเลือดก็ไม่มี
น่าเบื่อว่ะเล่นกับเด็กคนนี้น่าเบื่อว่ะเล่นไปก็เป็นแต่แพ้ อะไรคุณไม่พอใจผมเหรอ
เอ้ย
จะเอาไหมล่ะ
เอาไม่แหละหนึ่งหนึ่งไม่แหละ
ท้าเหรอ
ใช่ท้า
เมื่อวานนี้ก็แค่ฟุกนะที่ยิงผมได้น่ะนะ
มาดิ
แพ้หน้าขาวไหมอะ
ไม่ได้
รอบนี้แพ้หน้าขาวไหม
เฮ้ยไปเข้าน้ำก่อน
โอเค โอเคครับตอนนี้มันไปฉี่นะครับเดี๋ยวมันกลับมา เราจะเล่นอัดตัวยิงตัวมันนะครับรอบนี้คือผมจะแกล้งมันนะครับ คือตอนเนี้ย มันหัวร้อนนะครับก็คือตอนนี้ธันวาหัวร้อนท้าผมหนึ่งหนึ่งนะครับจะเปลี่ยน skill ก่อนนะครับ ผมจะ skill โกงไปเลยนะครับ
เฮ้ย
โอเคผมสร้างห้องเลยนะว่าว่าผมสร้างห้องเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคไหม
ไม่
ผมสร้างห้องเลยนะ
ไอ้คุณโดน
แพ้หน้าขาวนะครับ
ไม่ได้
โอเค คุณหันหลังเล่นได้ไหมเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณดูจอผมไง
ไม่ ไม่
เอาเอาคุณดูจอผมทำไงอ่ะ
อ้าวได้
เออหันหลังเล่นสิ
โอ้ยวันระแวง ว่าแล้วเอา skill โกงเอาอันโตนิโอมาทำไม
อะไรโอ้มันไม่เกี่ยวกันหรอกผมกดผิด
โอ้ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้ลงแรงไปผมหลงใส่มา
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เห็น
เออ แดง
เออลืมว่ะ ตาย
First blood.
ถ้าผมไม่เห็น เอาไม่ได้ เออเกรียน ไก่
ใครไก่กันแน่ก็คุณโดนนำอยู่หนึ่งศูนย์แล้วมีสิทธิ์อะไรมาพูดอ่ะ
ไก่
อ้าวมีสิทธิ์อะไรมาพูดอ่ะ
ผมเอง
มีสิทธิ์อะไร
โอ้ skill โกง
อ่ะยิงให้มันโดนก่อนค่อยพูด
First blood.
ทำไมปุ่มยิงกูไม่โดน อันนี้ โอ้ยคุณน่ะเอา skill โกงมาทำไม
แป้งอยู่ไหนแม่ แม่เอาแป้งมาไว้รอเลยนะแม่ โอเคนั่นแหละแป้งสวย ถ้าแพ้ผมก็
โอ้ skill โกงมาผมไม่เล่นนะผมไม่เอาเลย
อะไรเอาผมถอดเกาะอะไรอ่ะเอาถอดถอดทุกอย่างอะไรอ่ะมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะถอดแล้วอ่ะถอดแล้วอ่ะจะเลิกอ้าง
ไม่ไม่ไม่
มาเด จะเลิกอ้างสักทีนึง จะเลิกอ้างสักทีนึง มาเดเกี่ยวอะไรกันกับเกาะ เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยวอะไรกันครับ
โหดูยิงดิ นั่น
ไป
Blood.
ว่าแล้ว
โกงอะไรผมไม่ได้โกง ผมก็ถอดก่อนถอดหมวกให้คุณแล้วไง
ไม่เอา
อะไร
ผมไม่เอา
ไม่หน้าขาวนะครับหน้าขาวก็คือหน้าขาว
ไม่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 
แอคเหรอ เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
คุณเกลียน
First blood.
อะไรวะ โดนเกลียน โดนเกลียนผมไม่เอาละ
อะไรโดนเจนอะไรคนดูผิดอะไรผมผิดอะไรเกาะผมก็ไม่ซื้ออะไรผมก็ไม่ซื้อ
ซื้อ
อะไรไหน
คุณซื้อ
ไหน
คุณซื้อเห็ด
ตอนนี้นะครับก็จะร้องไห้แล้วนะครับ
อะไรอะไรไอ้ไก่
มีน้ำตาออกแล้ววิ
อะไรไหนน้ำตาน้ำตาไหนไหน
วิน้ำตาออกแล้วคนดูเอ้า
มาแล้ว skill
วิน้ำตาไหลแล้วหรอแค่สี่สุดเองนะ ร้องไห้ทำไมครับเนี่ยผมเอาจริงมาขึ้นมาแล้วคุณเป็นไง ก็มาเดี๋ยวครับไม่เท่าไหร่นี่หว่า
First blood.
คนได้ไงวะ
ไอ้หน้าขาวนะครับนะ
ไม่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 
หน้าขาวนะครับหน้าขาวนะครับ
ไม่เอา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 
ไม่ต้องร้องนะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องร้องนะ
ไม่เอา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 
อย่าร้องนะอย่าร้องนะอย่าร้องนะ
ผมหน้าขาวตอนไหน
เอาคุณคุณตกลงก่อนเล่นเกมมีคนดูมีหลักฐานมีคลิปอีกสองวินผมจะชนะแล้วนะครับผมก็รอดูคนหน้าค่ะ
โอ้ยอย่าทำเป็นโม่ไอ้ไก่
เดี๋ยวก็รู้ใครไก่ไม่ไก่ทัน
อืมจะตาย
เดี๋ยวคุณก็รู้ครับ
คนใครจะรู้ก่อน
First blood.
ไปแล้ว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 ไปนะไปไปไป
เอาคนดู
อะไร ไปไปอะไร
จะหนีผมแล้ว เอ้า
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
คุณจะหนีได้ไงอ่ะ
คุณหนีอะไรผมยังไม่หนี
เจ็ดศูนย์รอบนี้ก็ รู้มือนะครับ รู้มือเนาะ
ใครใคร
รู้มือนะครับ อะไรครับคุณจะเกลียนผมอะไร
ไม่เอาแล้วเว้ย
First blood.
ไปละ ไปละ
เอามากลับมาก่อนเอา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 น้องน้องหน้าข่าวครับไม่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 เข้ามา ถ้าไม่เข้ามาผมไล่คุณออกจากบ้านแน่ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ผมให้เวลาคุณสามวิ หนึ่ง สอง สาม
อะไร
เข้ามาอยู่นี้
อะไร ผมไปผมไปเข้าน้ำก่อน
คุณเข้ามายืนตรงนี้ เดี๋ยวนะคนดูเดี๋ยวผมต้องไปคนดูรอแป๊บ
ไปโดนนี่วะ เฮ้ย อะไร อะไรเอามาทำไม
เอาแล้วแต่ถ้าคุณบิดผมผมไล่คุณออกจากบ้านนะแค่นั้นแหละ แป้งอยู่ไหน
แป้งไม่มี
มี
อะไรแป้งไม่มี
คุณมายืนตรงนี้เลย
มันไม่มีแป้งอะ
อ่าแล้วแต่คุณนะถ้าคุณบิดผมผมไล่คุณออกจากบ้าน
เอามา
คุณพูดด้วย
อะไร
ไม่คุณพูดไปว่า
อะไร
คุณพูดก่อน
คุณว่า
ONAMO อันดับหนึ่งของโลก
โอนะโมอันดับหนึ่งโอนะโมอันดับพันของโลก
ไม่มีใครหวั่น เอา ไอกระเป๋าเลยออกไปเลยไป ให้คุณดูดูก่อน
โอ้ย ข่าวอันนี้ข่าวเอ้ยเออไปไป
นี่นะครับ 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 นี่ครับ เอาอะไรคุณเงยหน้าก่อน เอาดิเอาดิ เอาดิ
ไป
เงยหน้าดิ
ไป
เอา
ปล่อยปล่อย
เอาดิครับ เอาดิครับ
ตี ปล่อย ปล่อย ติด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 
ไปครับ
ไปเอากระเอากระเป๋ามาเพื่อ
ต่อยท้องกูเจ็บมั้ย ก็ ก็รู้มือนะครับคุณดู น่าจะไปฟ้องแม่แล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่ เล่นแพ้ผมไง ก็เล่นแพ้ผมเองอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรให้อ่ะใช่ไหมล่ะเล่นแพ้ผมเองตกลงกันเองไปฟ้องแม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับธันวาแพ้พี่โอโนโมเจ็ดศูนย์ แล้วก็หน้าขาวไปซะ แล้วที่ผมเอาจริงอ่ะผมก็บอกแล้วว่าคนดูขำกันไม่ออกหรอกครับ